เกมการเทรดคริปโตเคอเรนซี สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะบอกคุณเกี่ยวกับหนึ่งในเกมการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล ในวิดีโอ รีวิวเกมสำหรับสมองของเทรดเดอร์ที่ผ่านมาผมได้กล่าวไปแล้วเกมสำหรับการพัฒนาความคิดความจำและความเอาใจใส่ของเทรดเดอร์ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเกมที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาทักษะที่สำคัญทั้ง 3 อย่างนี้ไป ทำไมเกมการซื้อขายคริปโตจึงจำเป็น เกม for Crypto Trading Game เพื่อเพิ่มความจำความคิด และสติจะช่วยให้คุณจำรายละเอียดของธุรกรรมสำหรับการซื้อหรือขายสกุลเงินดิจิทัลได้ดีขึ้นคุณจะสามารถคิดอย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น และวางแผนกลยุทธ์การซื้อขายของคุณเพื่อซื้อ และขายโทเค็นในราคาที่ดีที่สุด และความเอาใจใส่จะเป็นประโยชน์กับคุณเพื่อเข้าและออกจากการซื้อขายตรงเวลา นอกจากนี้การพัฒนาทักษะที่มีประโยชน์ทั้ง 3 อย่างนี้ จะช่วยให้คุณควบคุมตนเอง และจัดการกับความเครียดได้ง่ายขึ้น ในขณะที่อยู่ในสภาวะสมดุลเกมดังกล่าวไม่เพียงแต่มีประโยชน์อย่างยิ่งแต่น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณหลีกหนีจากการซื้อขายที่ซ้ำซากจำเจและน่าเบื่อ การพัฒนาทักษะเทรดเดอร์ แทนที่จะมองหาโอกาสในการเข้าสู่ตลาดคริปโตทั้งวันควรใช้เวลาไม่กี่นาที ในการพัฒนาตนเองแล้วเกมนี้คืออะไร สามารถพบได้ในเว็บไซต์ของเกมสำหรับการพัฒนาความสนใจความคิด และความจำ WIKIUM มีเกมที่แตกต่างกันมากมายบนแพลตฟอร์มนี้ และผมแนะนำให้คุณเล่นหลายๆ ครั้ง แต่เกมที่น่าสนใจที่สุดเรียกว่านักจุลชีววิทยา คุณจะพบลิงก์ไปยังเกมนี้ในคำอธิบายของวิดีโอ https://www.wikium.net/game/microbiologist เกมดังกล่าวพัฒนาความคิดเชิงกลยุทธ์วางแผนสิ่งต่างงอสำหรับอนาคตฟังก์ชัน การให้ความสนใจในการหยุดการทำผิดซ้ำๆเดิมๆ และการเข้าสู่ระบบแบบไม่ใช้คำพูด เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดาย การพัฒนาสมองของนักเทรดคริปโต มี 3 ระดับของความยากปานกลางง่าย และยากงานของคุณคือส่งวัตถุสีม่วง ที่มีประโยชน์ทั้งหมดในรูปแบบของจุลินทรีย์ไปที่กลางสนามแข่งขันคุณต้องวางแผนการเคลื่อนไหวของคุณล่วงหน้าหลายครั้ง ระหว่างทางจะมีอุปสรรคในรูปแบบของพาติชัน และเชื้อโรคสีแดงที่เป็นอันตราย ซึ่งต้องหลีกเลี่ยง การจัดการปุ่มลูกศรและเคอร์เซอร์เกมนี้ มีให้บริการผ่านเบราว์เซอร์สำหรับอุปกรณ์ Windows Mac iPad iPhone และ Android คุณจึงสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเกมมีประมาณ 30 ระดับ แต่จะเล่นซ้ำจนกว่าคุณจะแพ้มีความพยายาม 3 ครั้งในการเริ่มเกมใหม่ หลังจากแพ้หลังจากใช้ความพยายามทั้ง 3 ครั้งเกมจะเริ่มต้นใหม่ วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเกมสำหรับการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล เสร็จแล้วนะครับเกมนักจุลชีววิทยา จะมีประโยชน์อย่างแน่นอนในการปรับปรุงการซื้อขาย และเพิ่มผลกำไรของคุณผมแนะนำให้คุณเล่นเกม WIKIUM ทั้งหมด และฝึกฝนทักษะของคุณอย่างน้อย 6 เดือน 15-30 นาทีต่อวันทั้งหมดนี้ จนกว่าจะมีวิดีโอใหม่ใน BOTCRYPTOTRADE.com